สวัสดีครับกับผมนายปิยฉัตรบำรุงกุลและคณะนะครับ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาพบกับนวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายหรรษาแขนขาแข็งแรงนะครับ โดยนวัตกรรมของกลุ่มเรานะครับจะ ทำขึ้นมาเพื่อผู้สูงอายุนะครับ ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นสโตรกนะครับ
สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันเราจะพบว่าผู้สูงอายุเสี่ยงและมีโอกาสเกิดเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งโรคนี้จะทำให้มีการเคลื่อนไหวของแขนและขาลดลงค่ะ แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต ผู้สูงอายุจึงต้องการที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพให้กลับมาเป็นปกติ และใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ ค่ะ พวกเราและคณะจัดทำจึงเห็นความสำคัญ และจึงได้จัดทำนวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายหรรษาแขนขาแข็งแรงขึ้นมาค่ะสำหรับผู้สูงอายุซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้น เพื่อพัฒนาการบริหารทางกายภาพบำบัดให้เหมาะสม ตามความก้าวหน้าในการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับสมรรถภาพร่างกาย ที่เกิดจากผลข้างเคียงของโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมองที่จะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง และสมองสองซีกทำงานไม่ประสานกัน นวัตกรรมนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหว และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองข้างค่ะ และลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตได้อีกค่ะ
ต่อไปนะครับเราก็จะมาสาธิตและบอกวิธีการใช้งานนวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายหรรษาแขนขาแข็งแรงนะครับ โดยเครื่องออกกำลังกายของเรานะครับ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ คือส่วนแขนครับ แล้วก็ส่วนขานะครับ ส่วนแขนนะครับก็จะมีออกแบบมาโดยมีไม้นะครับ ให้ จับทั้งสองข้างนะครับ ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ โดยจะมีลอกนะครับในการบังคับการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ส่วนขานะครับ เราจะออกแบบมาให้คล้ายกับไม้กระดาน6นะครับ แล้วก็ ไม้กระดาน6นี้นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง3ระดับนะครับ โดยระดับที่1นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีความสูงที่สุดนะครับ แต่ว่าเราแนะนำนะครับกับผู้สูงอายุนะครับ เพื่อเน้นถึงความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะอยู่ในระดับที่3นะครับ เป็นระดับที่เหมาะสมนะครับ ต่อไปเราก็จะมาสาธิตการ ออกกำลังกายกันนะครับ โดยท่าเตรียมนะครับเราก็จะอยู่ในท่านี้นะครับ เป็นท่าที่เหมาะสมแล้วก็ โดยการออกกำลังกายนะครับ เราก็จะแนะนำให้ผู้สูงอายุนะครับ ขยับแขนขานะครับ ให้สัมพันธ์กันทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ขึ้นลงให้สัมพันธ์กันครับ โดย เซตนะครับจะมีประมาณ 10-15 ครั้งนะครับเราแนะนำให้ผู้สูงอายุนะครับทำออกกำลังกายให้ได้ 3-4 เซตต่อวันครับ
ค่ะจากการทดลองใช้นวัตกรรมเครื่องนี้นะคะ พบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะ และพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความคิดเห็นว่านวัตกรรมเครื่องนี้นะคะมีความเหมาะสมและปลอดภัยกับตัวผู้สูงอายุเอง และกับผู้ป่วยโรคสโตรกด้วยค่ะ เพราะว่านวัตกรรมเครื่องนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวแขนและขาค่ะ และยังลดโอกาสเสี่ยงต่อการที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในอนาคตด้วยค่ะ